เพื่อนๆครับ วันนี้พี่หมีจะมารีวิวแกะกล่องอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำซุปเปอร์บ็อกซ์รุ่นที่กำลังขายดีที่สุดในขณะนี้ครับนี่เลยนะครับเพื่อนๆครับกล่องสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับจุดเด่นของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถแปลงปั๊มไฟฟ้าตัวเก่านะที่มันกินไฟในได้ในส่วนเนี้ยไม่ต้องไปซื้อปั๊มใหม่ครับใช้โซลาร์เซลล์ได้เลยต่อตรงแผงได้เลยครับต่อผ่านอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มหนึ่งแรงม้าสองแรงม้าสามแรงม้าใช้กับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ได้ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปค label ของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้กันครับเพื่อนๆนี่พี่หมีขึ้นนะครับสเปค label ให้ดูนะครับ label ของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับสามารถครับนำไปใช้ต่อตรงเข้ากับปั๊มน้ำไฟฟ้าตัวเก่าหนึ่งแรงม้าเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ใช้ได้นะครับ หนึ่งจุดห้า แรงม้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ใช้ได้ สองแรงม้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ใช้ได้นะครับหรือสามแรงม้า สองพันสองร้อย วัตต์ใช้ได้เลยนะครับโดยที่นะครับง่ายๆเลยเอาแผงต่อผ่านอินเวอร์เตอร์แล้วไปต่อเข้าปั๊มเลยปั๊มนะครับถ้าเป็นปั๊มไฟฟ้าแบบสองสายใช้ได้ปั๊มไฟฟ้าแบบสามสายก็ใช้ได้ทั้งปั๊มหอยโข่งทั้งปั๊ม submerse ทั้งปั๊มบาดาลใช้ได้หมดเลยนะครับข้างในกล่องมีอะไรบ้างมาพี่หมีแกะกล่องให้ดูนะนะครับนี่คือเราจะได้อินเวอร์เตอร์นะครับอยู่ในตู้ประกอบสำเร็จรูปแบบนี้เลยข้างหลังนะครับเป็นพัดลมเห็นไหมครับนี่ครับอ่านะครับแล้วก็ข้างในนี้ก็จะมีชุดขานะครับขายึดนะครับแล้วมีคู่มือการติดตั้งเรียบร้อยนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์สำเร็จรูปติดตั้งง่ายมากนะครับอ่ะพี่หมีนะครับจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งให้เดี๋ยวขึ้นคู่มือการติดตั้งให้นะครับเราสามารถนะครับใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับขนาดนะครับห้าร้อยแปดสิบ วัตต์สี่แผงต่ออนุกรมกันนะครับห้าแผงได้หกแผงได้มากสุดอยู่ที่แปดแผงข้างในครับนี่ครับทุกคนนะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับเป็นตู้ประกอบสำเร็จรูปติดตั้งได้ง่ายด้วยตัวเองครับนี่ครับมีเสิร์ชการฟ้าผ่าให้มาแล้วแล้วก็มีนะครับสายไฟโซลาร์เซลล์นะครับถ้าใครอยากใช้ไฟบ้านด้วยในงานประปาหมู่บ้านนี่ครับเรามีเบรกเกอร์ เอ ซี ให้ด้วยนะครับเวลาติดตั้งนะครับง่ายๆครับเอาสายไฟของแผงโซลาร์เซลล์ครับมาต่อเข้าเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับไม่ต้องใช้ไฟบ้านเลย standalone ครับเลิกใช้ไฟบ้านเลยใช้ไฟฟรีจากแดดก็ได้นะครับแล้วสายไฟปั๊มครับต่อเข้าช่องนะครับตรงนี้ครับเป็นช่องสำหรับต่อสายไฟปั๊มต่อปั๊มได้สองตัวสลับใช้งานกันนะครับข้างในนี้ก็จะมีนะครับคู่มือการติดตั้งให้ด้วยอยู่ในตู้นะครับถ้าเกิดว่าอยากใช้งานกลางคืนด้วยก็มีเบรกเกอร์ไฟบ้านด้วย นะครับหรือใครไม่อยากใช้ไฟบ้านเลยก็เอาไฟฟ้าออกเลยครับใช้แต่แผงโซลาร์เซลล์ได้เลยปั๊มไฟฟ้าแปลงมาใช้ปั๊มโซลาร์เซลล์ได้เลยประหยัดเงินใช้ไฟฟรีจากแดดครับนี่คือคู่มือการติดตั้งนะครับพี่หมีขึ้นภาพคู่มือไว้ให้ทุกคนดูดีกว่านะครับมีคู่มือการติดตั้งแบบนะครับเป็นแพ็กเกจสี่แผงแพ็กเกจห้าแผงและก็แพ็กเกจหกแผงแล้วต่อมาครับเป็นแพ็กเกจแปดแผงนะครับสำเร็จรูปเลยนะครับอยากได้แพ็กเกจไหนนะครับแจ้งกับทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยเดี๋ยวเรานะครับไปดูรีวิวจากเพื่อนๆที่นำเอาอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ไปใช้งานจริงกันดีกว่านะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงจากคลิปรีวิวของเพื่อนๆกันนะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับไปติดตามรับฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับ ทีมงานพี่หมีโซล่าเซลล์วันนี้เอาปั๊ม มาสูบน้ำ ระบบ